เทคนิคเปลี่ยนคนขี้อายให้เป็นคนมั่นใจด้วยความลับนี้ค่ะ ลองเขียนตามแบบนี้ดูนะคะ สิ่งนี้คือสิ่งที่เราเป็นอยู่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ลูกศิษย์ของครูเนยนะคะ มีหลายคนมากที่อยู่ในคอร์ส Life for Rich เปลี่ยนพลัง Life เป็นพลังรวยนะคะ แล้วก็คอร์สที่เป็นโบนัสพิเศษนะคะ ที่ใครสมัครแล้วแบบได้เรียนก็คือ ยี่สิบเอ็ด วันปั้นตัวแม่ให้เป็น expert ด้านการพูด ครูเนยจะให้ทำสิ่งนี้ค่ะ คือให้เราเขียนสิ่งที่เราเป็นอยู่ เวลาที่เราเป็นอะไรอยู่ ให้เราลองเขียนว่า ฉันเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง นี่คือสิ่งที่เป็นอยู่ใช่ป่ะ ฉันอายเวลาเจอคนเยอะๆ ฉันรู้สึกไม่มั่นใจเวลากดปุ่ม go live ฉันรู้สึกไม่รู้ว่าจะเริ่มคุยจะเริ่มพูดกับคนยังไง อันที่สาม เขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเอง รู้สึกตัวเองไม่สวย ตัวเองไม่ดี ตัวเองไม่ขาว ตัวเองไม่น่ารัก อะไรใดๆ อันนี้คือสิ่งที่เป็นความคิดของเขาที่ทำให้เขาไม่มั่นใจ อันนี้คือให้เราเขียนไว้อยู่ในช่องฝั่งซ้าย ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นอยู่ เราจะมาทำเวิร์กช็อปไปพร้อมกันนะคะ ด้วยการเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ ด้วยปากกาสมุดของเราเนี่ยแหละค่ะ ทางฝั่งขวาให้เราทำสิ่งที่ตรงกันข้าม ฉันเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง เปลี่ยนเป็นฉันเป็นคนพูดเก่งและมั่นใจ อันต่อไปเช่น ฉันอายเวลาเจอคนเยอะๆ รู้สึกไม่มั่นใจ ไม่รู้จะเริ่มคุยกับเขายังไง ก็เปลี่ยนเป็นฉันเป็นคนมั่นใจ เขียนในสิ่งที่เป็นตรงกันข้ามกับความจริงปัจจุบันของคุณ ฉันรักและศรัทธาในตัวเอง เวลาที่เราเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง ก็อาจจะเกิดจากเราไม่ได้รักและศรัทธาตัวเองมากพอไงล่ะคะ และข้อที่สามคือ บางคนไม่พอใจในรูปร่างหน้าตาหุ่นของตัวเอง ลองเปลี่ยนค่ะเป็นฉันเป็นคนหน้าตาดี ฉันสวยหล่อในแบบของฉัน เท่านี้ละค่ะ มันทำให้คุณน่ะเป็นคนที่แบบมีความมั่นใจมากขึ้น ลองทำสิ่งนี้บ่อยๆ ลองเขียนดู และเดี๋ยววิธีการต่อไปใครอยากรู้บ้างหลังจากเขียนเสร็จแล้ว แล้วไงต่อครูเนย เดี๋ยวจะมาบอกในคลิปหน้า ใครอยากให้ไปต่อพิมพ์คำว่าไปต่อมา